อย
มีคนบอกว่าเรายังมี item ที่นำมาเสนอกับคุณผู้ชมกันต่อ ซึ่ง
ใส่ถุงใส่จานให้เรียบร้อยเหรอยาย
แหวนวงนี้ใส่คู่กับจี้ได้
อืม
ดูเป็นเซต
แล้วค่อยกิน
ใช่ คือสีขาวเนี่ยนะคะใส่กับอะไรก็ได้
โอ้ย
แหวนวงนี้เป็นหนึ่งในแหวนที่พี่ love มากรักมากเลยเพราะว่า
ง่ายๆแบบนี้แหละเจ็บ
แอน ราคาของเขาหนึ่งคือไม่แพงสองคือคุณได้เพชรพรุบพรับเต็มไปหมดเลย แล้วก็สามคือวิธีการวางตัวเรือนของเราเนี่ยทำให้แหวนวงนี้เนี่ยซึ่งน้ำหนักประมาณ 48 ตังค์ของแล้วนะคะแต่ลุคของเขาเหมือนเพชรแบบว่าลูกๆใหญ่ๆเม็ดเป็น1 กะรัต
โอ้ย นี่ยายที่วุ่นวายถูกแล้ว จัดการเลยดีกว่า แกะให้หมดเลย
แวบมากคุณผู้ชมค่ะ วิบวับแบบนี้จริงๆ ถ้าลุคที่เป็น1กะรัตก็เป็นแสนแล้วถูกไหมกะรัตกว่า2กะรัตกว่าคุณแม่คุณจะจ่าย200,000หรือเปล่าไม่ 11,500 บ้าไปแล้วว่าเบาจริงพี่ลาบ้าหรือเปล่า จริงๆนะงานพลอยยังไม่ได้ราคานี้เลยนะคะ งานพลอยยังแพงกว่า
เรียบร้อยนะยาย
แต่พอเราลองมา
แกะให้หมดแล้วนะ
คุณภาพของน้ำเพชรค่ะ ความประกายการเจียระไนที่สมมาตรนะคะคุณแม่แล้วก็การเล่นประกายแสงของความเป็น white diamond ในระดับน้ำที่เกิน 95 96 30 กว่าเม็ดกับ 40 กว่าเม็ดใช่ค่ะโอ้โหสุดยอด น้ำหนักอะค่ะ 50 ตังค์ก็เรียกได้นะคะเพราะ 0.48 ค่ะ แต่ว่าลูกนี่ใหญ่มากแล้วจำนวนเพชรทั้งหมด 38 เม็ดน้ำหนัก 48 ตังค์ก็แปลว่าแต่ละเม็ดคือใหญ่กว่า 1 ตังค์เป็นไซส์จัมโบ้ซึ่งใครจะนำมาฝากคุณผู้ชมได้ถ้าไม่ใช่ Power Diamond ในราคาเบาขนาดนี้เพราะว่าเพชรน่ะต่อกะรัตราคาเท่าไหร่คะต่อเม็ดเนี่ยเขาคิดกันเท่าไหร่คะแต่วันนี้สิ่งที่คุณจะได้รับไปคือเกินความคาดหมายมีความแวววาวและแสงของเพชรเนี่ยเป็นแสงที่คมแล้วก็ละเอียด
แล้วกระจาย
แล้วกระจายและยิ่งโดยเฉพาะการเจียระไนเป็น brilliant cut หรือการตัดการเจียระไนแบบเหลี่ยมเกสรยิ่งเกิดความกระจายแสง
นะคะคุณแม่เป็น full cut ที่เต็มๆเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงตอนนี้หลายท่านช้อปปิ้งทั้งแหวนช็อปสตาร์ช้อปปิ้งทั้งแหวนวงนี้แล้วก็ช้อปปิ้งจี้ไม่หยุดเลย
ขอบพระคุณค่ะขออนุญาตโชว์และแหวนนะ แต่ใจก็แอบชอบแหวนนะ ใส่มาแล้วพอดีพอดีใช่
ไหนเรียบร้อยเลย
ใช่
เรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
อุ๊ย ตอนนี้จี้ก็จะหมดอีกแล้วอ่ะอุ๊ยจริงเหรอคะเอาไงดีคุณผู้ชมค่ะแม่
บอก นี่เด้นี่
มันยังอยู่ในชั่วโมงอ่ะที่ยอมบาดเจ็บ
ส่งต้องแกะด้วยใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะรับออเดอร์มาได้เลย
แกะก็แกะ
นั้นก็ไว้นั่นแหละ
บาดเจ็บ อุ้ยพี่ลายอมบาดเจ็บแล้วตัวเองดูสิวันที่มีดเนี่ยคือเป็นกำลังแทงพี่ลาล่าอยู่
คนก็กินเลย
อ่า
แล้วเบสก็เสียใจมาก
เอาไปใส่จานใส่อะไรไว้
พี่ลาล่าอย่าทำให้เบสเสียใจทำไมน้องอมยิ้มล่ะลูก
เสร็จแล้วให้เก็บเข้ามาไว้อันนี้ถ้ามันแห้งนะเด้อ
คุณผู้ชม ตอนนี้เดี๋ยวขอย้อนไปดูจี้นิดนึง
ถ้าเห็นนะไม่ใช่ว่าโอ๊ยเอาจนมันหมด
คือด้วยความที่เขาเป็นทองคำไงคะ
เกลี้ยง
พี่บอกเลยว่าพี่ก็บาดเจ็บ
ให้เก็บเข้ามาไว้
ใช่
ก็บาดเจ็บ
แล้วจี้ก็บอกว่าฉันยอมบาดเจ็บแบบนี้ ขอเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่ง
โอ้
นิดเดียวนะคะดูดอเด็กไว้นะนิดเดียว
อันนี้ที่อยู่ที่หนึ่งอันหนึ่งอยู่ที่หนึ่ง
โอ้น้ำตาริน
เดี๋ยวจะได้ก็จะกินนะโอ
ถ้าหมดปั๊บเนี่ยไปไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าหลังจากจบโชว์นะคะ
้ย
ถ้าเกิดว่าการเพิ่มขึ้นมาในหลักหน่วยอีกไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเนี่ย
อืม
คุณแม่จะมีอยู่ไหมในรอบตอนบ่ายตอนเย็น
ยาก วันใช่ไหม4 โมงเย็นกับ1 ทุ่มแล้วก็5 ทุ่มตายใครมาดูตอนกลางคืน
จริง ตายแล้วเอาไงดีอ่ะ คุณแม่นะคะ
สวยมาก
ตอนนี้มีหลายท่านช้อปปิ้งแหวน item นี้เข้าคู่ไปด้วยอุ๊ย
อืม ใช่ เฮ้ยโอ้โหคือ
ไว้ให้นะเจ็ด
เขาเข้ากันนะแม่นะ
สวยงามมากๆนะคะ
ใส่ออกมาเป็นเซตแบบนี้เลย ถ้าแม่ซื้อเป็นเซตแล้ว แม่ แหวนเซตก็เอาด้วย
ใช่แหวนเพชรแหวนเซ็ตสวยมากเขา
เข้าคู่ไปเลย วิจี้ตอนนี้แย่งกันแล้วด้วยพี่ลาล่า
พี่ลาล่าเอา แหวนเซ็ต
ยังไงดี ตัวจี้ของเรา
ด่วนค่ะ
โควิด
ถ้าคุณชอบความซาดิสพี่ลาล่าบาดเจ็บคุณต้องไปที่นี่
นะคะ โอ้ โห คุณแม่เอาไงดีนะคะ
สวยไหม
แล้วก็ความล้ำค่าวันนี้คือต้องบอกว่าในระดับน้ำเนี่ยคุณภาพของเพชรก็เป็นสิ่งสำคัญนะพี่ลาล่า
อืมแน่นอน
ว่าระดับความสะอาดของเขาเนี่ยเป็นยังไงการเจียระไนนะคะ คุณแม่ตัวน้ำของเขาเนี่ยจริงๆพี่ลาล่าบอกไปว่าน้ำของเกิน96แต่ไปมองขึ้นไปเนี่ยคือเป็น look ที่แบบเหมือนกับเป็น look แบบ colorless เลยนะ
น้ำร้อย
เป็นน้ำร้อยคือเป็นระดับแบบ
ใช่
B color เลยอะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ความสวยงามของเขาเนี่ยนะคะ
เชดเอ้ยมากินข้าว
เหลี่ยมมุมคุณผู้ชมไม่ต้องกังวล มีหลายท่านถามกันเข้ามาหลังไมค์กันเยอะมากๆเลยบอกว่าทำไมพี่ลาล่าถึงจำหน่ายเพชรที่เป็นระดับแบบ colorless หรือ white diamond ได้ในราคาที่แบบไม่ถึงหมื่นหรือเป็นหลักหมื่นต้น
ค่ะ
คุณแม่ ไม่ใช่ของปลอมนะใบรับรอง certificate
ถูก
ให้ไปนะ
ถูกค่ะ เป็นของแท้หมดเลยค่ะ แล้วทำไมถึงทำได้
จริง
เพราะว่า
ทำไมทำได้พี่ลาล่าตอบที
ในวันที่
ค่ะ
การซื้อเนี่ย
ค่ะ
ต้องเหมาล็อต
อ๋
การเหมาล็อตมาเนี่ยแหละค่ะคุณหนูคือเทคนิค
อ ค่ะ อืม
<laughs> เพราะว่าเราต้อง
อืม
ไม่เจาะไซส์เราต้องรับหมดตั้งแต่1
ค่ะ ค่ะ
มิลไปจนถึง2 มิลครึ่งอย่างนี้เป็นต้นรับหมดเลย
อ๋อค่ะ อ๋อ
ถ้าเราอยู่ดีๆเราอยากจะได้แบบ
ค่ะ
2 มิลทั้งหมดเลยแพงขึ้นไปอีกหนึ่งเท่าตัว
อ๋อ
อย่างเช่นสมมติว่าถ้าจาก 30,000กลายเป็น45,000อันนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ
ครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งใช่ไหม
อืม
double เข้าไปไม่ใช่ double เขาเรียกว่า
ค่ะ
50%บวกขึ้นไปอย่างนี้จะโดนราคาพวกนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ นะคะโอ้โฮ
เพราะฉะนั้นการซื้อแบบ ตั้งแต่1 มิลไปจนถึง2 มิลครึ่งอย่างเงี้ยแล้วเราเหมา มาหมดเลยแล้วค่อยกระจายการใช้แต่ก่อนซื้อเนี่ยนะคะต้องคลิกดูก่อนนะเรายังมีโอกาสในการคัดเลือกของที่ไม่สวยหรือเกรดต่ำเนี่ยเราคัด
ค่ะ ค่ะ
คืนซัพพลายเออร์ไปใช่แล้วเราก็เลือกแต่ของสวยๆดีๆ
ใช่
แล้วสี color ที่เป็นเหลี่ยมเหลี่ยม
ค่ะ
คือหมายความว่าถ้าสมมติว่าพี่บอกว่าเป็นสี color F color F คือมันเหลี่ยมมันเป็น
ตา
G plus มันหรือไม่งั้นมันก็เป็น
ค่ะ
น้ำเอ่ยน้ำตาล
F ซึ่งมันสวยงาม
ค่ะ
อันนี้เป็นข้อดีจริงๆแล้วเพราะ วันนี้เนี่ยเป็นเผอิญพี่รู้ตั้งแต่ทุกๆปีเลย ลองสังเกตดู
ใคร
Jewelry Day เดือนเมษา
นครนครคือใครหมูแฮม
พี่ลาล่าได้มากับ Diamond เสมอ
ค่ะ
เป็นเวลาหลายปีมากๆแล้วฉะนั้นพี่รู้ล่วงหน้า
หมูแฮม
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้เซอร์ไพรส์
เป็น น้าแล้วก็เป็นผู้ชายสาวก่อน
ตั้งแต่ปีที่แล้วก็เตรียมการสำหรับปีนี้
น้องไอ้
นะคะหนึ่งสิ่งที่ไม่ได้ซื้อล่วงหน้า
เป็นตลก
ตลก
คือทองทองต้องซื้อณวันที่มันต่ำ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 และจองปุ๊บ
ใช่ไหม ตลกไหม
มา
ราคา
นะคะ
ก็เป็นตลก
ทองก็ตามตลาดสากล
ใช
นะ
นะคะคุณผู้ชม
เขาเป็
่
ดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งวันนี้คุณผู้ชมคุ้มกับการลงทุนอยู่ละ
นตลก เขาต้องเป็นคนตลกสิถ้าเกิดเขา
และสิ่งหนึ่งที่กระจ่างคือพี่ลาล่าบอกรายละเอียดหมดเลย
เล่นตลก
อืม
กระบวนการซื้อการขายว่าทำไมถึงได้เพชรในราคาที่พอเหมาะพอควรแล้ว
มันไปซื้อบ้านยายตาลมาเหรอ
ใช่
ก็ไม่ได้แพงราคาสูงมากแต่ได้ครอบครองเพชร
ไม่ไปอะครับ
อะไรนะ
แท้
ใช่ค่ะ
นะคะคุณแม่แล้วก็เป็นเพชรแท้ที่เป็น white diamond จากเซาท์แอฟริกาทีนี้เนี่ยพี่ลาล่าจี้ขายดีมาก
ขอบพระคุณค่ะ
คือนอกจากจี้แล้วไปแนะนำอย่างนึงมีคนขอย้อนไปดูแหวนโกลแล้วด้วยแหวนนิ้วคุณนายดูไบ
ได้เลย อืม
เขาอยากจะซื้อเข้าคู่กันขอบพระคุณนะคุณแม่
โอ้โห ได้เลยค่ะจริง
แหวนวงนี้เน้นย้ำกันนิดนึงว่านะคะปริมาณของเขาเนี่ยอยู่ที่
เป็นตลกแต่และภรรยาสวยลูกเลย
132 เม็ด
หล่อเพื่อสวย
132 เม็ดกับความคู่ควรวันนี้เดี๋ยวขอโชว์ไปด้วยกันเลยดีกว่า
ๆได้เลยค่ะ
เดี๋ยวโชว์ให้หมด โชว์ให้หมด
อยากได้สีอะไรอีก โอ้ย super glow แหวน glow คุณนายดูไบ
ลูกสาวกับลูกเขยหรือเปล่าเนี่ย มาเป็น
132 เม็ดที่ไม่มีตัว M ตัว M คืออะไรเหรอ
น้องไอที่เป็นลูกสาว
พูดเรื่องหนูทำไม
ไม่รู้มีแต่เพชรทั้ง
เหรอ
ใครไม่มีใครตอบเพราะ
นั้น
แล้วน้องแบงก์ก็คือ
ว่านิ้วไปบาง
ใช่ถูกต้อง
ลูกสาวลูกชายเหมือนกัน
แต่ไม่เคยนะพวกนี้เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับ
ชายเนี่ยครับ
Color Diamond
หรือว่าลูกสาวทั้งคู่
แม้กระทั่งเมื่อเช้านี้พี่วินออกมาไลฟ์บอก
ลูกชายลูกสาวอะไร
น้าค่อมบอกว่าพลอยยังทำได้ไม่ได้ราคานี้เลยแต่นี่เพชรทำในราคานี้ได้ทำให้พี่ฉุกคิดขึ้นมาเอ๊ะหรือเราคิดราคาผิด
พี่ลาคิดผิดแล้วล่ะไม่ว่าตอนนี้บอกยอมรับเลยว่าคิดผิด
แต่เมื่อเช้าไม่กล้าพูดไง ใช่
ทำไมต้องเสียงด้วย
แปลว่าอันนี้ก็พี่ลาล่าบาดเจ็บอีกแล้วสิ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้
นี่ไงถึงลูกชายลูกสาวไง
ขายก็
นี่ไงต้องพูดอยู่
จี้ มีคุณแม่ขอย้อนกลับไปดูจี้กันอีกรอบค่ะ
โอ้ได้เลยค่ะ
ไม่ใช่ลูกสาวทั้งคู่เหรอ
จี้เนี่ย พอไปรู้ว่าเขากำลังจะโซเอาไปเลยใส่ไม่ทัน
อ่า
แล้วไปก็ขโมยพี่ลาล่ามาเรียบร้อยนะคะอยู่กับไปทั้งมือแล้วก็บนคอ
อ่าสวยงามมาก
คุณแม่ตัวจี้ฟังดีๆนะคะ ทองตัวเรือนทองนะคะตัวจี้หยิบจับถนัดประกายเป็นรัศมีออร่ากระจายแสงของความเป็นน้ำกับร้อยของเพชรแท้คุณภาพที่เป็น
ไข่กิโมปุ๊บงานโต๊ะกับเส้นเลย
white diamond แต่คุณแม่จ่ายเพียง 9,000 ได้งานอลังการแล้วตีซ้อนขึ้นมาเป็น 33
เพราะว่าที่เขาต้องการคือเขาต้องการไวรัสตัวนี้มันทำให้ภูมิ
อืมเลอค่า
งานก็ไม่เบา
ต้านทานตกอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ถ้าเป็นป้ายถ้าป้ายเป็นคนจำหน่ายนะคะถ้าป้ายจะคิดราคาไม่ผิดก็คือขายแค่เม็ดกลาง 9,000 จบ ฉันปิดออกมาฉันไม่ให้กลีบดอกไม้เธอ
อุ๊ยตาย
แต่อันนี้พี่ลาล่า
<laughs> ใช่เพราะเป็นพี่ไงพี่ก็ต้องแบบอย่างน้อย20 เม็ดขึ้น โปรยเข้าไป หยิบขึ้นมาแล้วก็สาดเข้าไปอะไรเงี้ยแต่นี่ไม่ใช่การสาดแบบว่าน้ำตาลหรือเกลือนะคะแต่เป็นเพชร
ค่ะ
ศาสตร์ใจดีมาก
ไม่ใช่ศาสตร์พลอยนะคุณ
อ่าถูกต้อง
ไม่ใช่ศาสตร์แบบเศรษฐีนินทราย
ถูกต้อง
แต่ศาสตร์ diamond
ถูกต้อง
diamond ที่เป็นนะคะเพชรคุณภาพที่การเจียระไนเนี่ยเหลืองเอี่ยมรอบด้านนะคะผ่านกระบวนการทำแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะมีความหนาไม่ได้บางลงการกระจายแสงวันนี้อย่างที่บอกคือความแข็งแกร่งที่เป็นอมตะโลกไม่มีสิ่งใดขัดเขาได้หมายความว่าเขาอยู่ยั่งยืนยงนะคะเป็น forever แทนความรักที่นิรันดร์ คือล่ารู้ไหม ปกติแล้วก็จะคนแต่งตัวเรียบร้อยมากก็จะปิดคอปิดแขนหมดเลยนะคะแต่ทีเนี้ยไปยอมมากเพราะวันนี้ยอมใส่คอวีลึกมาเพื่อจี้ชิ้นนี้
ค่ะ อืม ใช่เพราะว่าจี้ชิ้นนี้นะคะเป็นจี้ที่ใส่แล้วต้องให้คนมองให้ชวนมองจริงๆถ้าคุณแม่หลายๆท่านคุณพี่คุณเพื่อนที่อยู่ทางบ้านไม่ชอบใส่คอวีลึกแหลมนะคะคุณใส่คอปาดก็ได้
ค่ะ ค่ะ คอปาดก็ได้
แล้วให้จี้พ้นลงมา
ไม่ข่าวมาลูก
เด็กๆรับรองได้เลยว่าไม่เขินไม่อายใครเพราะว่าสวยมากแต่จริงๆแล้วเพชรกับทองแท้เนี่ยนะคะอยู่บนผิวของเราเนี่ยไม่ต้องห่วงผิวจะจุดจะประจะอะไรก็ตามทีไม่ต้องเขินเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ ใช่
จี้เด่นมากอ่ะไม่มีใครมองผิวคุณแน่ๆเขาต้องมองจี้
โอ้โห คุณผู้ชมแล้วจริงๆสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่เหมือนกันการกระจายแสงปกติแล้วเนี่ยไปซื้อเพชรกันมานะคุณผู้ชมลุกแพงๆ
แล้ววงการบันเทิงก็คือ ออกงานตลอดใช่ไหม
ใช่ก็มีตลอดที่อยู่แล้ว
ลุกแบบเม็ดเป้งๆเลย ให้ตัวเรือนมา
ค่ะ
ก็ปีใหม่มาเนี่ย
อย่างเดียวหยดเดียวจบปัง
ค่ะ
แต่อันนี้คือให้แกลเลอรี่แล้วเสริมแกลเลอรี่ด้วยการฝังเพชรแท้ลงไปอ่ะจะมีใครกล้าไหมคะ10,000เงินทอนคุณแม่ไปซื้อลุคนี้ต่างประเทศอาจจะซื้อกันหลายหมื่นเป็นแสน
ถูกต้อง
ทีเนี้ยดูลุคป้ายคอวีแล้วลองไปดูลุคที่ลาล่าว่าถ้าใส่ออกมาเต็มเนี่ยชุดสูท
คอกลม
หรือคอกลมหรือคอปาด
ค่ะ
คอถ่วงใส่ได้หมดเลย
ใส่ได้หมด
นะคะคุณแม่อู้ขายดีมากจี้ชิ้นนี้พี่ลาล่า
ขอบพระคุณค่ะพี่ก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวแล้วทำให้ตัวเองเกิดเป็นความสง่างามเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะปกติแล้วเราเนี่ยพอเวลาเราไม่ใส่จิวเวลรี่ถ้าคุณผู้ชมเคยเจอตัวจริงจะเห็นเลยว่ากะโหลกกะลามากๆแต่ว่า <laughs> แต่ว่าจิวเวลรี่คือถ้าไม่แต่งนะถ้าไม่แต่งแต่จิวเวลรี่เนี่ยจะเป็นอะไรที่ทำให้เราดูแบบ
ค่ะ ไม่ พี่ลาล่าสวย ค่ะ
น่าเชื่อถือ
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในวันสบายๆแต่ถ้ามีจิวเวลรี่สักนิดนึงนะคะให้เหมาะสมเนี่ยจะทำให้เราดูแบบทรงเกียรติทรงภูมิ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
มีความภูมิฐาน
ถูกต้องบางทีเนี่ยเพียงแค่ใส่เสื้อยืดเรียบๆนะแบบว่า
อืม ใช
พอมี่เครื่องประดับเพชรเนี่ยเข้ามามันทำให้เราดูลุคแพงไปเลยว่า
ใช
เป็นลุค luxury ที่เน้นความคลาสสิกสไตล์ตอนนี้พี่ลาล่า
่ ถูกค่ะ ค่ะ
คนช้อปปิ้งทั้งแหวนนะคะทั้งจี้
วงนี้หรือเปล่า
ใช่แล้วก็ช็อปตามด้วยแล้วที่สำคัญคือ
สมมติชั่วคราวก็ชั่วคราวไง
อืม
ต่างหูด้วยนะคะต่างหูที่พี่ลา
หายก็หายจบ
โอ้ต่างหูชอบมากเลยอ่ะนี่ซื้อมาตั้งแต่ตอนวัน
ล่าใส่ก็
เออ
นะวันผลิตเลยนะคะแล้วซื้อส่วนตัวมาเลยเพราะว่ามันดู luxury ไง
จะบอกว่า
อย่างที่เราบอกเราไม่เน้นของแพงแต่เราเน้นคุณภาพและเราเน้นดีไซน์ที่แบบว่าจะทำให้เรารอด
หยิบปุ๊บรู้สึกง่วงอ่ะก็ง่วงไง ง่วงก็จบ
ค่ะ
เพราะพี่เป็นคนชอบจ่ายเงินนิดเดียวแต่ได้เยอะๆ
มันก็มี side effect บ้างหน้าถึงต้องแงมเนาะ
คือหมายความว่าได้ การแต่งอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยใครมองมาคือมันก็มีความสง่างาม
คุณภาพไปหรือเปล่า
ใช่
นะคะ
นะคะ
แล้วก็เราคือไม่ต้องจ่ายเงินก้อนก้อนใหญ่ๆเราจ่ายเงินทีละนิดทีละนิดแต่เราได้วาไรตี้
บ้าน18 ประสบ
และแถมได้ด้วย
อ่า สวย
พี่ลาล่าค่ะ
อีก1 นาทีค่ะหมดเวลา
ขอบพระคุณคุณผู้ชมไหมเพราะว่าขายดีมาก
ขอบคุณค่ะ
พูดแต่จะเป็นดราม่าอีก
ขอบพระคุณนะคะคุณผู้ชมค่ะพี่ลาล่ามาเจอคุณผู้ชมอีกหนึ่งรอบตอน4 โมงเย็นและตอน1ทุ่มนะคะที่เป็นรายการสดนอกเหนือจากนั้นยังไม่ทราบเพราะว่าทางทีมยังไม่ได้แจ้งมาแต่วันนี้ก็ขอขอบพระคุณในทุกการติดตามทุกการสั่งซื้อนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับจิวเวลรี่สวยๆในวัน
พอเป็นดราม่าก็ ไม่ได้นำเข้านู่นนี่นั่น วุ่นวาย
Jewelry Day แต่อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ
ค่ะใช่แล้วและที่สำคัญเลยเน้นย้ำนะโชว์เพชรมีแค่โชว์เดียวในรอบวันนี้
อืม ค่ะ และคุณนายดูไบสวยที่สุดในวันนี้
นะคะแล้วก็จี้ก็ขายดีเรื่อยๆปังไม่หยุดนะคะใส่กับเสื้อ
ถูก ค่ะ
ผมมีใครอยู่ว่าเจ็ดหน้าดอก
คอกว้างได้คนตัวใหญ่อย่างไปก็ยังใส่ออกมาสวยเพราะว่าจี้เขาใหญ่
ตายก่อน
ค่ะ
แทนพลังความยิ่งใหญ่ที่สำคัญก็คือช็อปสตาร์ช้อปปิ้งในราคาพิเศษในรอบวันนี้ขายดีมากนะคะขอบพระคุณคุณผู้ชมในทุกๆการช้อปปิ้งขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆการสั่งซื้อและไม่ได้หมายความว่าจบรายการสดนี้ไปแล้วจะหยุดโทรนะคะเจ้าหน้าที่เรารับสายคุณผู้ชมกันอยู่แล้วก็ขาดไม่ได้ค่ะต้องกราบขอบพระคุณพี่ลาล่า
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
นำเพชรสวยๆมาฝากขอบคุณที่นำเพชรแท้ในราคาย่อมเยามาคุณผู้ชมตอนนี้ไปกับพี่ลาล่าขอตัวลาไปก่อนกับเพชรแท้ทองแท้
ขอบคุณค่ะ
Color Diamond สวัสดีค่ะ ใครสนใจนะคะขายดีมากๆช็อปสตาร์ของเรา 9,500 บาทตัวเรือนทองแท้นะคะแล้วก็เป็นแหวนโซลิแทร์สวยๆเม็ดตุ้มได้ลุค2กะรัตกันเลยนะคะ และนอกจากแหวนแล้วค่ะแนะนำเข้าเซตเลยนะคะตัวของจี้นะคะลูก2กะรัตกว่าที่สำคัญคือคุณผู้ชมค่ะเน้นความเม็ดตู้มีการจานเพชรอย่างดีนะคะแล้วก็การเจรไนแบบรอบด้านกันด้วยค่ะ ส่วนต่างหูขายดีมากค่ะ 1,900 บาทนะคะตัวเรือนทองแท้ประดับกับเพชรสวยๆจากเซาท์แอฟริกาค่ะ
เพราะว่ายังไม่มีเงินจ่าย อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะยังไม่มีเงินจ่าย
ความเป็น White Diamond วันนี้แนะนำซื้อกันไปเป็นเซตเลยนะคะเหลือหลักหน่วยกันแล้วด้วยค่ะ
เอาเงินไปช้อปปิ้งที่ ลอนดอนอยู่
และไอเทมต่อมานะคะคุณผู้ชมขายดีมากแหวนวงนี้นะคะก็ยังแย่งซื้อไม่ทันเลย
รวยแค่ไหนไปไหนก็ไม่ได้นะ
15,500 ลดลงมาจาก 22,000 นะคะการประดับเพชรหลากสี132 เม็ดระยิบระยับแค่เฉพาะของ Champagne Diamond ก็เกือบ100 เม็ดไปแล้วค่ะ ถัดมาขายดีเช่นเดียวกันนะคะตัวจี้ค่ะตอนนี้ที่เรามีการเพิ่มขึ้นมาก็ใกล้จะหมดกันรอบนี้แล้วเน้นย้ำโปรดิวเซอร์แจ้งมาด่วนเลยนะคะ
โดนกักตัว ไปไหนก็ไม่ได้
ใกล้จะหมดกันในล็อตที่ 3แล้วนะคะไม่มั่นใจว่าจะเพิ่มหรือเปล่าดังนั้นโทรได้ซื้อได้รีบก่อนใคร
ใช่ไหมหมูแฮม รวยไปเพื่อ
9,000 บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากตัวจี้แหวนวงนี้ก็ขายดีเช่นเดียวกันนะคะเป็นแหวนยูนิเซ็กค่ะ Black Diamond แทนพลังความศักดิ์สิทธิ์น่าเกรงขามการป้องกันภัยสิ่งที่ไม่ดีหายากราคาสูงมาเข้าคู่กับ White Diamond นะคะงานดีไซน์เหมือนแหวนเพชรเรียงตัว5แถว5สายซ้อนค่ะ
รวยเปล่า
14,500 บาทใกล้จะหมดค่ะ และถัดมานะคะแหวนเซ็ตของเราค่ะคุณผู้ชมจะได้ลุค2สี2สไตล์ลุค gold ลุค White Diamond นะคะใส่เข้าคู่เป็นลุค luxury กันก็ได้นะคะใส่แยกออกมาเป็นงานดีไซน์สมัยใหม่ก็ได้ 11,500 บาทค่ะ และปิดท้ายกันนะคะคุณผู้ชมแหวนนี้กับ White Diamond ค่ะงานดีไซน์พุ่มดอกไม้มีหลายท่านช้อปปิ้งเป็นเซ็ตเข้าคู่กับจี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะปกติ15,000ราคาพิเศษนะ 11,500 บาทฝากไว้ด้วยกับทองแท้เพชรแท้งาน High Luxury ค่ะ
โปร Welcome Summer โปรสาดความสุขให้คุณช็อปสนุกทั้งเดือน กับโปรโมชั่นสุดพิเศษช็อปครบ 2,000 บาท รับไปเลยคูปองส่วนลดมูลค่า
มาแล้วสอหลี
100 บาทสำหรับการช้อปปิ้งในครั้งถัดไป
น้ำที่กันเนี่ยกิน
ห้ามพลาด 1-30 เมษายนนี้เท่านั้น Shop Channel ทีวีช้อปปิ้งอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น
แม่
สดสินค้าคุณภาพดี 24 ชั่วโมง
แม่ว่าสอหลีมาคราวนี้จะปังปังปังไหม
จะต้องรอพิสูจน์ดูครับนี่ การเริ่มต้นนับใหม่
หรือว่าเขาจะปังปังปังเหมือนเดิมหรือเปล่า
คิดว่าแน่นอน น่าจะปังอยู่ ต้องรอพิสูจน์เพราะว่านี่คือการ
หรูหราเบาสบาย รองเท้าเพื่อสุขภาพ Metsurizer เฉิดฉายได้ ใส่สบายเวอร์
โอ้ตั้ง7 ปีอ่ะ
24 เมษายนนี้ ทุกชั่วโมง Shop Star Value
7 ปีแต่ไวมากเลยนะ
แล้วมาช้อปปิ้งกันนะคะ
โอ้ 7 ปีที่ไม่ได้ดู
ฉันดี
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ชั่วโมงแรกของ
เอาไปนะเพิ่นกับเกรงใจทรยุทธ์นะ
Shop Star Value ประจำวันนี้นะคะ ชั่วโมงนี้อยู่กับแคสสมแอมชาธิตาอิสระกิปพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมในวันนี้นะคะ Shop Star Value ของเราเป็นเสื้อผ้าที่ต้องบอกว่ามีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่น
ที่นอนก็อาจจะดีที่สุดอาจจะมีมุมให้นิดนึง
เมื่อมีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็มั่นใจในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานนะคะ
ซอยงาน ชายในเรือนจำนู่นนี่นั่น
ความเป็นแบบ ความเป๊ะในของเนื้องานแล้วก็การออกแบบดีไซน์นะคะแน่นอนวันนี้เรามากับแบรนด์อิโตคินบูติกนั่นเองนะคะ
จะได้นัวไม่นัวเท่า คือว่า
ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าใส่ง่ายใส่สบายและเรียบโก้ดูดีเป็นผู้ดีญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาไปชมตัวอย่างก่อนดีกว่านะคะ ว่าในชั่วโมงนี้มีไอเทมไหนมาฝากกันบ้างค่ะ ตัวแรกของเราขึ้นแท่นเป็น Shop Star Value ของเราในประจำวันนี้นะคะ ก็คือเสื้อสตรีคอตั้งนะคะ แขนของเขาเนี่ยจะบานออกเล็กน้อยค่ะ ด้วยผ้าลูกไม้แบบสี two-tone มี 2 โทนสีมาให้เลือกกันสำหรับแบบนี้นะคะมีสีครีมแล้วก็สีน้ำตาลอ่อน
ลาบปลาอร่อยอร่อย
โดยสีน้ำตาลอ่อนเนี่ยจะตัดด้วยลูกไม้ที่เป็นสีฟ้า turquoise ซึ่งสดใสแล้วก็สวยมากๆเลย ราคาเต็ม 2,790 บาท ราคาพิเศษเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น 1,890 บาทค่ะ สำหรับตัวนี้จะเป็นเสื้อคอวีนะคะ
เอา
แขนกระบอกค่ะ ผ้าลูกไม้ลายใบไม้นะคะ ตัวนี้จะ มีให้เลือกกันถึง 4 ไซส์ 38 40 42 และ 44 ราคาเต็ม 2,590 บาท ราคา shop price 2,090 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนตัวนี้ที่แอมใส่นะคะ จะเป็นเสื้อคอตั้งค่ะ
ไม่
แขนกระบอกปลายแขนเนี่ยจะบานเล็กน้อย
ผมแม่มันพุ่งมาเลยก็อยู่อุดร
ออกมาเป็นแนวสไตล์แบบมัดย้อมคุณผู้ชมค่ะมีความละเอียดในเรื่องของการออกแบบแล้วก็ดีไซน์ detail บริเวณตรงคอแล้วก็ขอบแขนด้วยนะ
ขนาด VIP ป้องกันสุดๆขนาดนี้ ยังติดโควิดเลยอ่ะหมอแฮม
ราคาเต็ม 2,190 บาท ราคา Shop Price วันนี้
คือ
1,690 บาทเท่านั้นค่ะ
เราดูร้านที่เราก่อนเดินอยู่นะ
ส่วนโซนสุดท้ายนี้เป็นไฮไลท์ ใครที่ได้ดู
อะไรนะ
ที่พาเรามีเพื่อน
เราก่อนชั่วโมงนี้ถือว่าโชคดีมากๆ
ข้างนอก
เพราะว่ายังครบทุกไซส์และเชื่อว่าเช้ามาเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ที่เหลือหรอ
รายการสดเนี่ยอาจจะไม่มีบางไซส์แล้วนะ
ขนาดผออุดรธานียังติดโควิดเลยอ่ะผอโรงพยาบาลน่ะ
เพราะว่าเชื่อว่าจะขายดีมากๆ เป็นกางเกงยีนที่สามารถยืดได้ แต่ไม่ย้วยนะคะ ไม่ได้ยืดได้มาก และแอมใส่ไปแล้วแอมรู้สึกว่าใส่สบายมากและเก็บทรงมากๆเลย เป็นผ้าทรงสีพื้นนะคะ เป็นแบบยีนเดนิมเลย ทรงสลิมขายาว 5 ส่วน และมีการตกแต่งคริสตัลประดับมุกเล็กๆน้อยๆให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ ตัวนี้มีตั้งแต่ไซส์ 38 ไปจนถึง 44 ค่ะ
โอ้โห
ราคาเต็มอยู่ที่ 2,490 บาท แต่ราคา Shop Price วันนี้เพียงแค่ 1,890 บาท ซื้อให้ทันนะตัวนี้ เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะ นอกจากราคาพิเศษในสินค้าของเราแล้ว เรายังมีโปรโมชั่นดีๆในช่วงนี้ด้วยนะคะ
ถ้าแพทย์ 24โคเลตนะ
สำหรับโปรแรกของเราเมษาพาเพลินค่ะช็อปครบ 2,000 บาทนะคะรับคูปองส่วนลด
ที่จริงอ่ะ
100 บาทช็อปครบ 3,000 บาทรับคูปองส่วนลด 200 บาท
ถ้าเกิดกักตัวแพทย์ปุ๊บอ่ะถ้าเกิดรู้ว่าแพทย์เป็นโควิด ก็ให้แพทย์คนนั้นไปดูแลคนไข้โควิดเลย
ช็อปครบ 4,000 บาทรับคูปองส่วนลด 350 บาทคือคุ้มสุดๆเลยนะคะ นี่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะ
แล้วมันกักตัวอะไรอยู่เงื่อนซื่อ
17-25 เมษายนนี้รีบใช้โปรนี้กัน
เสียดายความรู้ความสามารถ
สำหรับโปร Welcome Summer ก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่องค่ะช็อปครบ 2,000 บาทนะคะ ก็รับคูปองส่วนลดมูลค่า 1,000 บาทไปเลย ฉะนั้นวันนี้มีแต่คุ้มและคุ้มค่ะ
มีโรเซลอ่ะ
และในชั่วโมงนี้นะคะน้องแอมไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ แขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ รออยู่แล้ว ขอต้อนรับพี่น้ำค้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่น้ำค้างหายไปนานเลยรอบนี้
รอบนี้กลับมานะคะ คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่ม เลย
อ่ะตัวแรก
เราไม่รอช้านะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรรู้ไหมของสวยๆงามๆเนี่ยมักจะมาเร็วแล้วก็ไปเร็ว
ค่ะ อิโตคีเนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะ
ใช
เวลาเขาหมดแล้วหมดเลยแล้วคือเขาจะไปเร็วมากนะคะ
่ ค่ะ
ฉะนั้นใครได้ดูเราก่อนถือว่าเป็นชั่วโมงแรกๆเลย
ใช่ รีบ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าคุณผู้ชมต้องรีบนะคะเพราะว่านะคะคอลเลคชันนี้เนี่ยนะคะสวยมาก
ค่ะ นี่ทุกตัวเลย
สวยจริงๆคุณผ้าดีใช่ เรายังพูดกันเลยนะคุณผู้ชมว่าตอนต้นชั่วโมงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น item ที่เป็นท่อนล่างถึงท่อนบนหรือท่อนบน
สวยหมด
สวยสวย
ถูกต้อง อย่างช็อป Star Value ของเราในวันนี้ค่ะ มีมาให้เลือกถึง2โทนสีแค่ผ้าลูกไม้ก็กินขาดแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ราคาพิเศษเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น
ค่ะ ใช่
1,890 บาท พรุ่งนี้เนี่ยราคาจะดีดขึ้นไปแล้ว ราคาเต็มก็อย่างแน่นอนอีโตคิงเขาต้อง 2,000 up อยู่แล้ว แล้วเป็นคอลเลคชันใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
ไปซื้อที่อื่นมีไหมคะแบบนี้
ง่ายนะคะคุณผู้ชมยังไม่วาง
เป็นแบบปรากฏการณ์แบบ
มาที่นี่
จำหน่าย
placebo หรือ
ที่แรก
นะคะ
เปล่า
เลย
มาที่นี่แล้วก็เปิดตัวที่นี่ที่แรกพิเศษเฉพาะเพราะฉะนั้นแล้วนะคุณผู้ชม2โทนสีวันนี้ที่นำมาฝากกัน
อุปทานตัวเองหรือเปล่า
ค่ะสีแรกค่ะ
หรู
ถูกต้องสีแรกหรูมากเพราะว่าเป็นสีครีม
หรูหรามาก ใช่
ผสมเบจมันจะตัดกันเล็กน้อยจะเห็นลายลูกไม้ชัดเจนแต่เป็น
ใช่ค่ะคุณผู้ชม นี่
all tone เดียวกันนะ
ใช่ค่ะ
เรียบหรูและโก้มากในราคา 1,890 บาท ส่วนอีกหนึ่งสีที่พี่น้ำค้างใส่แอมว่าก็สวยตัวนี้เนี่ยจะพื้นจะเป็นเบจ
นี่เลย ใช่ค่ะ
น้ำตาลอ่อน
ใช่ค่ะ
นะคะ และก็จะตัดด้วยลูกไม้ที่เป็นสีฟ้า
ใช่เป็นสีฟ้า
ฟ้า turquoise
คือพี่กำลังมองว่านะคะในส่วนที่เป็นสีเบจ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ลวดลายดอกไม้ที่เป็นลาย turquoise เนี่ยมันดูลงตัว
ถูกต้อง
นะคะแล้วมันดูเรียกว่าอะไรมันดูหรูหรา
ค่ะ
นะคะเพราะว่าหนึ่งนะคะมันเป็นผ้าลูกไม้นะคะเป็นผ้าลูกไม้ที่นะคะทอทึบ
ค่ะ
นะคะเราเลือกผ้าที่เป็นผ้าลูกไม้ทอทึบ
ทอทึบคุณผู้ชมดู
แต่ทอทึบนะคุณผู้ชมนะคะในการทอทึบของเขาเนี่ยนะคะไม่หนา
ไม่อึดอัดไม่ร้อน
ไม่หนาไม่อึดอัดใช่
อันนี้มันเป็นผ้าทอทึบที่ไม่ได้แข็ง
ใช่ค่ะ
และไม่ได้แน่นไม่ได้หนา
ใช่ค่ะ
อันนี้คือจะบอกเลยว่ามันยังแบบเบาสบายอยู่
ใช่
แต่จะเห็นได้ว่าลายเขาจะเป็นลายทึบ
ใช่ค่ะ
นะคะ และลูกไม้เนี่ยไม่ใช่ตัดมาตัดต่อไม่ได้เอามาแปะไม่ได้มาเย็บ
ค่ะ
แต่เป็นลูกไม้ที่ทอกันมาในเนื้อเดียวกันเลย
ใช่เนี่ยข้อดีของการใส่ ผ้าที่ว่าเขาทอนะคะทอทึบแล้วก็นะคะลายเขาเป็นลายตัวเดียวกันกับตัวเนื้อผ้าเนี่ย
ดี อ๋อ
นะคะมันทำให้เห็นลวดลายได้เด่นชัดขึ้น
เห็นไหมคะ
แล้วตัวเนื้อผ้าเนี่ยเขาจะดูมีมิติ
มันจะเนียนเรียบเกินไปแต่เวลามองจริงๆคือดูมีมิตินะคะเอาผ้าเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าแพงถ้าผ้าลักษณะนี้ใครซื้อผ้าเป็นจะรู้ว่าผ้าแบบนี้แพงมาก
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
และเราก็ใช้ตลอดทั้งตัว
ตลอดทั้งตัวเลย
ลงมา ไล่ลงมาช่วงแขนกับช่วงปลายคือสวย
คุณผู้ชม
แอม
มาก
จุดเด่นของตัวนี้เลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
หรูหรายังไงต้องหรูหราให้ถึงขีดสุดนะคุณผู้ชมในราคา
ค่ะ
1,890 เนี่ยคุณผู้ชมแขนว่าสวยแล้วนะคะชายเสื้อก็สวยเห็นไหมคุณผู้ชมมันจะมีสกาลอปด้วยนะ
โอ้โห เป็นสแกลลอปที่อลังการมากนึกถึงชุดแต่งงานของชาวอินเดีย
นะคะ ใช่ สวยนะสวยจริงๆนะคะด้วยลวดลายแบบเนี้ย
เป็นลูกไม้ลักษณะงานแบบนั้นแล้วงานเขาเนี่ยจะไม่ใช่ลูกไม้แบบลวดลายแบบมีอายุอ่ะพี่น้ำค้าง
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่น้ำค้าง
อันนี้คือจะบอกว่าลวดลายเขาแบบ
ให้ดูลวดลายได้ชัดๆน้องแอม
ขออนุญาตนะคะคือเขาจะโปร่งมากเลยนะคะเอาสีขาวดีกว่าเนอะจะเห็นได้ว่า งานเขาโปร่งคือเห็นลายลูกไม้ทอสีฟ้า
ใช่
และเป็นตะข่าย
ตัวสีพื้นเบจเนี่ยนะคะลายลูกไม้ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะคะอันนี้จะดูสวยสวยหรูหราอยู่แล้วนะคะแล้วนะคุณผู้ชมนะคะยังไม่เห็นเรายังไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนนะคะเรายังไม่เห็นทั่วๆไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มาเป็นเสื้อนะคะในราคา 1,890 แล้วก็มีไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกช็อปครบขนาดนี้ค่ะนะคะต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของแล้วนะ
หลายคนบอกว่าอ้าวน้องแอมเห็น
ค่ะ แบบขนาดนี้เนี่ยเหมือนจะโป๊หรือเปล่านะคะ
นำเสนอออกไปเนี่ยหลายคนกังวลนะครับ
ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าด้านในของเราจะมีผ้าซับในให้ด้วย
คือประเด็นแรกคือเป็นบุคลากรทางการแพทย์ อยู่ที่โรงพยาบาล
นะคะซับในของเรารู้สึกจะเป็นแบบซาตินเลยใช่ไหม
อ้าวแล้วถ้าเป็นคนทั่วไปล่ะ ถ้า
ใช่ค่ะ
คะโอ้
เกิดเจอผลกระทบ
นะคะซับใน
โห
แบบนี้คือส่วนใหญ่อย่างที่น้องไบรท์ไล่เรียง 6
เป็นซาตินแล้วผิวสัมผัสที่เขาเป็นด้าน
ข้างใน
คนเนี่ยอาการปรากฏในช่วง 5-30 นาที
เย็นลื่นเนี่ยนะคะเขาก็จะสัมผัสกับตัวเรา
ซาตินปกติจะมีสองด้านด้านลื่นกับด้านข้างที่เป็นด้านๆแบบนี้ด้านๆ
มันก็ยังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังใน 30 นาทีแรก
ใช่ค่ะ
เนี่ยเขาเอาไว้โชว์กับตัวลูกไม้
ตัวลูกไม้
แต่ความเงาและวาวตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ติดตรงนี้ให้มันเย็นและลื่นสบายทำให้คุณ
ทีนี้ผล เขาไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์สมมติคุณเกิด
เย็นจริง
เย็นสบายไม่ระคายเคือง
อาการหลัง 30 นาทีคุณไปบ้าง
ใช
ผิวด้านใน่แบบนี้นะคะแต่เวลาปิดออกมาโอ้โหสวยหรู
จะได้รับยาอะไรอะไรพวกนี้ทันหรือเปล่า
เพราะมันสวยมันลงตัวมากนะคุณผู้ชมนะคะ
มากๆค่ะ
นะครับ
อย่างตัวที่น้องแอมถืออยู่เนี่ยนะคะด้านในเขาจะเป็นสีเทา
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
โอ
นะคะส่วน
คน้ในสังคมตั้ง
ซับ
ตัวด้าน
คำถามและเกิด
ในจะเป็นเทา
ใช
ความกังวล่กันแล้วแต่ก็อย่างที่บอกคุณหมอยังยืนยันว่ายังไม่มีการระงับและมันน่าจะเป็นล็อตนี้ใน 76 ล็อตนี้หรือ
พอตัดกับฟ้ามันก็จะได้แบบฟ้าแบบตุ่มๆสวยๆเลยแพงๆเลยส่วนสีครีมของเราล่ะคะ
สีครีมนะคะดูเขาสักนิดหนึ่งคุณผู้ชม
เปล่า นะฮะที่มันกลายเป็นประเด็นนะครับ
สีครีมเนี่ยนะคะข้างในก็เป็นสีเบจ
เป็นเบจ
นะคะใช่ฮะ
นะคะแล้วก็เป็นสีเบจนะคุณผู้ชมโอ้โหหรูหราจริงนะ
หรูจริงหรูแม้แต่ซับในนะคะทีนี้เราได้มาดู
หรูจริง หรูจริง
รายงานนิดนึงครับว่า
pattern กันดีกว่าเพราะ pattern เป๊ะมากเลยดูที่ตัวพี่น้ำค้างก็ได้
คุณผู้ชมฮะ
ม
คอ
วันหมดอายุของ
า
ของเขาเนี่ยเป็นคอเหมือนปีนิดๆไหมคะ
เขาคือ 1 กันยายน ใน ปีนี้
เป็นคอปีนิดๆคุณ
ทีนี้วัคซีน
ตั้ง
ผู้ชม
1
หน่อย
นะคะเขาเป็นทรงคอตั้งหน่อยๆเขา
กล่องเนี่ยมันจะมี 40
ๆแต่ไม่ได้
มีการ
เป็น 40
อึดอัดสูงขึ้นมา
ไม่อึดอัด
ผมเข้าใจเองว่าเป็น
เนาะ
นะคะไม่อึดอัดนะคะไม่อึดอัดใต้ฐานคอ
40 ขวดนะฮะมันจะเป็นข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษ
นะคะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
แต่ละกล่องก็จะมี serial number ด้วย
เนี่ยเวลาใส่ออกมานะคุณผู้ชม ยังจะมีพื้นที่นะคะพื้นที่บริเวณรอบใต้ฐาน
เนี่ยฮะเห็นว่าใน 6
คือเขา
คออยู่แล้ว
คนนี้เนี่ย
จะกว้างออกนิดนึงแต่
คนละ
ใช่
ยกนิดเดียวยก
serial number กัน
ใช่
เพื่อเสริม
แต่ทุกคนในกล่อง
วันนี้เราไม่ได้ทำผม
ให้คอดูสวย
เดียวกันคือ 76 กล่องใหญ่
เห็นไหมคุณผู้ชม นะคะเขาก็จะมีทรงคอที่ปีนตั้งขึ้นมาเล็กๆนะคะแล้วเวลาใส่ออกมานะคุณผู้ชม
อ๋อ
ป๋าราไฟแม่
ใส่ง่าย
อ๋อ
นะคะใส่ง่ายเพราะว่าอะไรนะคะ